ส่วนข้า คือ Coin Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Bad ไอ ดี ไอ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนละกัน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอโปรโมทอีกหนึ่งโฆษณานะครับ นั่นก็คือเหรียญต้นน้ำนะครับ ท่านใดสนใจสำหรับเหรียญต้นน้ำก็สามารถที่จะเข้าไป ไปสมัครได้นะครับ พูดคุยกันที่กลุ่มนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ ก็เป็นกลุ่มนะครับสำหรับเหรียญต้นน้ำโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าสนใจก็มาเข้ามาพูดคุยได้ เหรียญก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์วิดีโอคลิปนะครับ เราก็จะมีอาการอัปเดตข่าวสารต่างๆด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยได้ โอเค เราพูดถึงเรื่องของเหรียญมีมด้วยกันเนาะ ข่าวแรกเนี่ยก็จะเป็นชิบะนะครับ เนื่องจากมีการโอนชิปเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านนะครับ เป็นก้อนที่ใหญ่เลยนะ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านเนี่ยไม่เห็นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ตอนที่ช่วงที่ชิบะบูรันตอนนั้นอะนะครับ ตอนปลายปีสักเดือนตุลาคม ข้อมูลนี้ Into the Block นะครับ เขาบอกว่าวาฬได้ย้ายชิปมากกว่าประมาณ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านเหรียญในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ในแง่ของเงินตัวเลข ก็แสดงถึงการเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านเหรียญนะครับ เป็น ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านเหรียญนะครับ ในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ มีธุรกรรมดังกล่าวเนี่ยประมาณ ห้าสิบแปด รายการ มีมูลค่าอย่างน้อยประมาณ หนึ่งแสน เหรียญ แล้วก็มีการพิจารณาถึงจากประมาณที่ย้ายนะครับ ก็สามารถพูดว่าค่าเฉลี่ยธุรกรรมดังกล่าวคือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม พันล้านชิปนะครับ หรือเล็กน้อยนะครับ ซึ่งหมายความว่าขนาดเฉลี่ยของธุรกรรมขนาดใหญ่เนี่ยของชิบะอินุนะครับ เมื่อ เมื่อวันก่อนเนี่ยสูงกว่าปกติเกือบสี่เท่านะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าเป็นการซื้อแล้วก็เตรียมตัวดัมนะครับ ดัมครั้งใหญ่นะ เพราะว่ามันจะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะ ส่วนตัวผมผมมองข้อมูลเนี่ยอย่างนี้มากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่าปลาวาฬเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นการปรับขึ้นของสินทรัพย์นะครับ ของเย็นวันอังคารแล้วก็เช้าวันพุธนะครับ ก่อนที่จะเข้า เอฟ โอ เอ็ม ซี คือเช้าวันพฤหัสนะครับ ก็จะมีสินทรัพย์ก็ปรับตัวขึ้น เพราะว่าในช่วงวันจันทร์กับวันอาทิตย์เนี่ยสินทรัพย์มีการเทลงเล็กน้อยนะครับ เหมือนกับมีการปรับตัวหลอกนะครับ นักลงทุนว่าเฮ้ยตอนนี้มันจะลงแล้วอะไรอย่างนี้นะ แต่มันก็ยังลงไม่เยอะนะครับสำหรับตัวของ ตัวของสินทรัพย์นะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของ Hamster Kombat นะครับ เกี่ยวกับกระดาน Binance เนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้คริปโต อี วี นะครับ อ่า Frontier เนี่ย บน Ethereum Hamster Kombat และ อ่า Catizen เนี่ย Binance Reward นะครับ ก็ Binance เนี่ย น่าจะมีการ launch pool launchpad อะไรพวกนี้ แล้วก็มีการแจก AirDrop นะครับ ก็ไอตัวสองเหรียญเนี่ย ก็เป็นพื้นที่โดยเฉพาะเป็นเหรียญ เอ็น เอฟ ที นะครับ ตระกูล เอ็น เอฟ ที ก็คือใช้ในเกมเนี่ย แจก AirDrop ผ่าน Telegram ด้วยนะครับ อันนี้เป็นต้นสายนะตัวของ Telegram นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะ อ่า ข่าวนะครับ ก็น่าจะมีการ การประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับ ว่าเกมบล็อกเชนเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ของอ่าตัวของ อี วี เนี่ยนะครับ Frontier เนี่ย บน Ethereum ซี พี ซี พี Game เนี่ยนะครับ เนาะก็เป็น อี วี Online นะครับ ก่อนหน้านี้เรียกว่า Project Awakening จะเปลี่ยนชื่อเป็น อี วี Frontier นะครับ ก็จะมีการสร้างขึ้นในระบบนิเวศของ Ethereum น่าจะเป็นการพวก cross chain นะครับ อ่า cross chain เหรียญพวก พวกเนี้ย พวก อ่า Hamster Kombat หรือ อ่า ตัวของ Catizen อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ เข้ากับ Ethereum เพราะว่าตัวเนี้ยอยู่บนเครือข่ายของ Tron นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ แล้วก็ตัวของเกมเนี่ย ก็จะเปลี่ยนธีมนะครับ เป็นจำลองธีมอวกาศนะครับ แบบ On Chain ก็มีโทเก้นสกุลเงินดิจิตอลหลายตัว ซึ่งจะออกมาตรฐานของ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ด้วยนะ ก็น่าจะมีเหรียญที่ถูกพัฒนาเนี่ย มาหลังจาก Hamster Kombat แล้วก็ Catizen ด้วยนะครับ เนาะใน ในเครือข่ายของ Ethereum นะครับ หลายตัวเลยนะครับ ก็จะร่วมกับ Binance ก็มีการพัฒนาบน Redstone นะครับในเครือข่ายของ Ethereum ไอ้ Layer สอง นะครับ ก็สร้างขึ้นบน โอ พี หรือ Optimism นั่นเองนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เพราะว่า Hamster Kombat แล้วก็ Catizen เนี่ย มีการแจก AirDrop นะครับ แล้วก็เกมแตะเพื่อรับเหรียญจาก Telegram นะครับ ก็อ่า Binance เนี่ย ก็ได้สัมปทานสิทธิ์ตรงนี้นะครับ เราก็น่าจะมีการแจกเหรียญ ก็มียืนยันวันพฤหัสบดีว่าโทเค็นทั้งหมดจำนวนประมาณ หนึ่งแสนล้านนะครับ พร้อมการการประกาศนี้ด้วยนะครับ ก็จะถูกแจกจ่ายบนลูกค้าของ Binance นะครับ ที่ทำการ launch pool เป็นแคมเปญบนรางวัลรวมถึง Catizen ด้วยนะครับ ใครที่เข้าไป launch pool ก็อาจจะมีเหรียญหลักๆ อย่าง เอฟ ดี ยู เอส ดี เหรียญ Stablecoin ของฮ่องกง แล้วก็ บี เอ็น บี นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป stake ได้นะครับ หรือ launch pool ได้นะครับ ฉะนั้นลูกค้าฝั่ง ประเทศอเมริกันเนี่ยก็จะถูกกีดกันนะไม่ได้รับเหรียญพวกนี้เพราะว่ามันจะเป็นเหรียญของฝั่งของรัสเซีย นะครับทำโดยภายใต้ ดูอ่าพาเวลดูรอฟนะครับคนนี้ก็ จะอยู่ฝั่งของรัสเซียแหละนะครับเราก็ Hamster Kombat เนี่ยก็ open ในฝั่งของรัสเซียมากๆนะครับฉะนั้นการเกิดเนี่ยแน่นอนนะครับคือมาจากรัสเซียนะครับแคมเปญนี้จะดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนจนถึง ยี่สิบหก กันยายนนะครับก็จะเปิดตัวโทเค็นบน The Open Network นะครับหรือ ทอน นั่นเองนะ นะครับก็ ลองติดตามข่าวกันดูนะฉะนั้น launchpool เนี่ย ก็จะเสร็จสิ้นปลายเดือนนะครับประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย Hamster Kombat เนี่ยน่าจะมีการ อ่า list บนกระดาน Binance นะครับก็ปลายเดือนนี้แล้วก็ฝากตามกันด้วยละกันนะครับเตือนสติกันด้วยนะบางทีเราก็ไปยุ่งกับเหรียญที่กำลังเข้ากระดานใหม่ๆอย่างเช่น Baby Doge นะครับพุ่งสูงขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาจาก ศูนย์ เก้า ตัวก็ขึ้นมาถึงประมาณ สองพัน ได้อีกรอบหนึ่ง นะตามข้อมูล Coin Market Cap นะครับการเพิ่มขึ้นเนี่ย ค่อนข้างน้อย นะครับแล้วก็เป็นมากกว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดสองเจ็ด ล้านดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาฉะนั้นปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนี้ยมาจากการ ขึ้นมานะครับพร้อมกับราคาของ Baby Doge ที่พุ่งสูงขึ้น นะครับเกือบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนื่องจากเข้ากระดาน Binance แหละ นะครับฉะนั้นช่วงนี้ ใครที่เก็บไอ้ Baby Doge นะก็ต้องรีบเก็บนะครับหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี้ยถ้าเกิดมันย่อเท่าไหร่ก็รีบเก็บเลยละกัน นะครับก็ อ่ามันให้ประมาณหนึ่งล้าน Baby Doge เนาะก็คือศูนย์ หกตัวนะครับถ้าเกิดจะเทียบอ่ะก็คือศูนย์จะหายไปหกตัวเลยแล้วศูนย์จะเหลือสองตัวนำหน้าดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเก็บเนี่ยก็ น่าจะต้องเข้าหลักพันเกือบหมื่นแล้วเนาะหมื่นบาทนะครับถึงจะคุ้มทุน นะเพราะว่าดูจากอุปทานอะไรแล้วนะครับเราก็ Binance เทียบแล้วคือตั้งใจจะให้ Baby Doge เนี่ยไปประมาณสักหนึ่งดอลลาร์ นะครับอันนี้ก็สิบ Binance Simple Earn เนี่ยในวันที่สิบหกกันยายนประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นะครับก็จะเปิดการสมัครข้อมูลนะครับ ก็ Binance เปิดฟิวเจอร์แล้วด้วยนะวันที่สิบเจ็ดกันยายนเวลาประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นะครับเป็นต้นไปผู้ใช้สามารถซื้อ Baby หนึ่งล้าน Baby Doge ได้นะครับหรือ หนึ่ง เอ็ม Baby Doge ได้โดยตัวเลือกการชำระเงินนะครับที่รองรับบน Binance Auto Invest นะครับแล้วก็มี Binance Margin ด้วยเสนอเรื่องของ หนึ่งล้าน Baby Doge บนสินทรัพย์ใหม่นะครับเป็น Cross Margin นะครับ Isolate Margin นะก็เล่นได้ทั้งฝั่งฟิวเจอร์แล้วด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ Margin ด้วยนะครับก็จะมีการเปิดนะในวันที่สิบหกกันยายนนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะ ตัวนี้ ก็ เขาแจ้งไว้ประมาณนี้นะครับ Binance Future ก็มีการปรับปรุงนะครับ ก็จะเปิดวันที่ สิบหก กันยายนเวลา สิบเอ็ดจุดสามห้า น เหมือนกันนะครับ มี leverage สูงถึง เจ็ดสิบห้า เท่าด้วย เพราะว่าราคามันไม่ค่อยไป นะครับ ถ้าไปก็ จะไปจบที่ศูนย์ ศูนย์ อ่า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งตัว อ่า ศูนย์ สองตัวนะครับ ศูนย์ สองตัวน่าจะหาย พอเข้านี่ก็ ก็เหลือแค่ ศูนย์ สองตัวเนาะนะครับ ก็ไปแค่ หนึ่ง ดอลลาร์ก็คุ้มแล้ว นะครับ อันนี้ Binance ก็จดทะเบียนอีกตัวหนึ่งคือ Nero นะครับ อันนี้ เป็น the first Nero on Ethereum นะ ประมาณนี้นะ นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มามืด เนื่องจาก ไอตัวของเหรียญ Nero to Ethereum เนี่ย ตัวแรกเนี่ยมันเข้าฝั่ง Future ก่อน ไอตัวนี้ตัดเข้าเลยนะ นะครับ ตัวนั้นนะทำการตลาดมาดีนะครับ เราก็ ทยอยเข้ากระดาน tier สอง tier สามแล้ว แต่นี้ตัดหน้าเลยคือเข้า Poloniex เข้า Huobi นะครับ เข้า MEXC Global แล้วก็เข้า Binance คือเจาะไข่แดงก่อนเลยนะครับ น่าจะมีเส้นพอสมควรแหละ ผมก็เชื่อว่าเหรียญเนี้ยน่าจะ น่าจะมีเส้นจากอีลอน มัสก์นะครับ แล้วก็วิกตอริกบูทลิน เพราะว่า ไอเหรียญตัวเนี้ยมัน มันเข้ากระดาน Binance ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เข้ากระดาน Binance ในช่วงเนี้ย ถ้าคนที่ทำได้เนี่ยน่าจะเป็นอีลอนนะครับ แล้วก็วิกตอริกบูทลินก็มี reference นะครับว่า อ่า เขาจะเอาเหรียญตัวนี้ไปบริจาคนะครับ อ่าจำนวนหนึ่งเลยนะครับ ก็มีความเกี่ยวกับวิกตอริกบูทลินก็คือไม่ใช่เหรียญกะโหลกกะลานั่นเอง ฉะนั้นเนโรเป็นโทเค็นมีมที่เกี่ยวกับสุนัข โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่อากิตะนะครับ ก็คือเนโรเป็นสุนัขพันธุ์ ชิบะอินุได้รับการช่วยเหลือจาก อัตสึโกะซาโตะนะครับ หรือซาโตะที่มีชื่อเสียงนะ ในสกุลเงินดิจิตอลนะครับ การเป็นเจ้าของสุนัขคาบูสุนะครับ ที่ ล่วงลับไปตั้งแต่ต้นปีนะครับ จนมาสร้างเหรียญมีมที่เป็นคาบูสุนะ นะครับ ก็เขาก็บอกว่าเหรียญ อ่าเนโรเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจาก จากชิบะนั่นเองนะครับ แล้วก็ โดย ตัวเนี้ยนะครับ เป็นหมาพันธุ์อาคิตะนั่นเองเนาะ ก็คือในในรัฐอาคิตะของญี่ปุ่น นะครับ ก็คือมันกำลังจะบอกว่า original ของเหรียญเนี้ยก็คือเป็นหมาพันธุ์หนึ่ง นะครับ แต่ก็ อยู่ในตระกูลของพวกชิบะอินุนั่นแหละนะครับ ของญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ซาโต้ก็ประกาศเปิดตัวในเนโรนะครับ ซาโต้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับเรียวชิหรือว่า ไชโตชิคุสมะนะครับ เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นะ แล้วก็เรียวชิน่าจะเป็นคน คนทำเหรียญนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็รวบรวมทีมงานนะครับ แล้วก็ เหรียญตัวนี้มีอุปทานประมาณหลักแสนล้านนะก็ซื้อก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็สามารถซื้อได้เพราะว่าอุปทานก็เท่ากับใกล้ๆเคียงกับ Dogecoin เลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ศูนย์สามตัวนะครับประมาณ สองสาม พัน นะแล้วก็ ซาโต้ประกาศเปิดตัวเนโรนะครับ แล้วก็ตัวของ Ethereum และ Solana ด้วยโทเค็นสองตัวโดดเด่นกว่าโทเค็นอื่นๆ โดยทั้งสองตัวน่ะอยู่ในบล็อกเชนของ Ethereum นะครับแล้วก็ meme coin ทั้งสองตัวได้เปิด ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก็ได้รับความสนใจนะครับจากชุมชนของ Dogecoin ที่ชอบเหรียญมีม เหรียญมีมย่อยๆพวกนี้นะครับในการเก็บต่อไปนะครับผู้พัฒนาหายไปจากเนโรก็เปิดตัวบน Ethereum นะครับก็กลายเป็นโปรเจกต์ก็คล้ายๆกับตัวของชิบะแหละนะครับคือ คือไม่รู้ คือ ผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับมักจะหายไปคือไม่มีตัวตนฉะนั้นเหรียญเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ มูลค่าการตลาดเกือบสามร้อยล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ วาฬเล่นเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็ต่อจากชิบะอินุนั่นเองก็เข้าร่วมโดย meme coin เนโรนะครับก็ได้รับจดการจดทะเบียน บนแพลตฟอร์ม Bybit นะครับแล้วก็ Binance Bybit เนี่ยผมยังไม่เห็นนะ ก็จะเห็นอย่างกระดานอย่าง Poloniex เอส ที เอ็กซ์ แล้วก็ MEXC Global อย่างที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับ ก็เตรียมตัวนะสำหรับเนโรผมว่าอีกประมาณสักหกเดือนถึงปีหนึ่งนะครับคือปีหน้า นะครับในเดือนกันยายนตัวนี้น่าจะพุ่งแรงนะครับ อ่ะนะครับสำหรับเหรียญ อ่าเนโรนะครับตัวนี้ สมาชิกของกลุ่มเนโรอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อ้างนะครับว่ามีบางคนเล่นไม่ซื่อ นะครับแล้วก็มีการหลอกลวงสำหรับผู้ใช้ นะครับ อ่าคนที่ เขาเปิดเผยชื่อมาคือผู้ก่อตั้งทอนคือจัสตินซันและบุคคลภายนอกอื่นๆอยู่เบื้องหลังในการพัฒนานะครับ ซันถูกมองว่าโพสต์แบบ Bull Position Meme Coin Bull Position Meme Coin ก่อนที่ Binance จะประกาศลงใน โซเชียลมีเดียนะครับ Bull Position Meme Coin เนี่ยก็หมายถึงผู้ที่มีอิทธิพลในด้านคริปโตนะครับหรือผู้ก่อตั้ง หรือว่าเป็นผู้นำในการพัฒนาเรื่องของโปรเจกต์นะครับเป็นผู้นำโปรเจกต์นะครับแล้วก็ มีการโปรโมทสินทรัพย์บนโซเชียลมีเดียโดยตรงหรือโดยอ้อมนะครับ นะก็ ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าน่าจะมีการเกี่ยวข้องกับคุณจัสตินซันอะไรด้วยนะครับ ฉะนั้น อันนี้ก็เป็นการโพสต์จาก X นะครับใน Print นะครับ Print วันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ไม่รู้ว่า Justin Sun นี่เกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับ มีการโพสต์ก่อน เพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ย ไอเหรียญเนี่ยเนโรเนี่ยนะครับ มันเข้ากระดานฝั่งของคุณจัสตินซันก่อน นะครับ เข้าฝั่งของ เอส ที เอ็กซ์ แล้วก็ Poloniex เนี่ย นะครับ ซึ่ง เป็นกระดานที่คุณจัสตินซันเคยบริหารอยู่ นะครับ ก็เข้าก่อนเนี่ย คนก็เลยคิดว่าเหรียญเนโรเนี่ย คนที่พัฒนาอยู่เบื้องหลังเนี่ยต้องเป็นจัสตินซันแน่นะครับ หรือทีมงานของจัสตินซัน แต่ก็แปลกใจดีนะว่ามันอยู่บนเครือข่ายของ Ethereum นะครับ ก็อย่างที่ผมเห็นนะนะครับว่า ตัวของเว็บไซต์เนี่ยนะครับ แล้วก็ Chain Explorer แล้วก็เครดิตอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเลยสำหรับเหรียญเนี้ย ส่วนตัวนะ ไอ้ The First Nero เนี่ยนะครับ ผมให้เครดิตหรือให้คะแนนน้อยกว่า ตัวของ อ่า Nero on Ethereum อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เป็นตัวที่เข้าในฝั่งของฟิวเจอร์ ของกระดาน Binance เป็น เป็นกระดานแรกนะครับ เนาะผมก็ให้ประมาณนี้นะครับว่าไอตัวที่เข้าฟิวเจอร์ของ Binance ไปแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมให้เครดิตดีกว่านะครับ เพราะว่า มันเข้ากระดาน tier สอง tier สามไม่ครบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าค่อยเข้า Binance นะครับ รออีกสัก สองสาม เดือนเนี่ยเข้าแน่นอน นะ ก็รีบเก็บละกันสำหรับ สำหรับตัวเนโรนะครับ ตัวที่หนึ่ง อ่า ตัวที่สองก็ได้ เราจะเรียกตัวที่สองนะครับ เพราะตัวที่หนึ่งเขาเรียกว่า The First นะครับ ที่เข้ากระดาน Binance เมื่อวานพร้อมกับ Baby Doge เราก็ Turbo นั่นเอง ข่าวในวันนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Turbo ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันผมว่า อีกสักปีหนึ่งอ่ะ ไม่ต่ำกว่าปีน่าจะพุ่งแรงนะครับ ดังนั้นเหรียญอะไรที่เข้า Binance เนี่ย ผมต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่า ผมก็เข้าใจนะครับว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คนมีเงินอยู่อย่างจำกัด คุณต้องเลือกแล้วอะ คุณจะเป็น loyalty ของใคร นะครับ หมายถึงเป็น member เป็น disciple เป็นผู้ติดตามของใครนะครับ อย่างเช่น จัสตินซัน คุณชอบจัสตินซันมากๆ คุณไป way ของจัสตินซันเลย นะครับ หรืออาจจะอยู่ใน way สอง way อาจจะจัสตินซันนะครับกับซีซี่ ซีซี่ก็จะเป็นทางลูน่าใช่ไหม นะครับ หรืออาจจะมาสายของอีลอนมัสก์โอ้โห เป็น loyalty ของอีลอนมัสก์เลย ไปอยู่กับเขานะครับ คือศึกษาเหรียญในกลุ่มของเขาให้ดีนะครับ ในแต่ละกลุ่ม อ่ะ เหรียญของอะไร แซมแบงค์แมนไฟ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ พวก เอส ที เอ็กซ์ พวกโซ ก็ไปอีกกลุ่ม เอ็กซ์ อาร์ พี ของ Ripple ก็อีกกลุ่มนะครับ เหรียญมันมีกลุ่มเยอะมากๆ ดังนั้นกลุ่มที่ดังๆอ่ะ ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละที่ผมบอกนะครับ ที่พอมีอิทธิพลสำหรับตลาด เดี๋ยวจะมีเรื่องมีอีกกลุ่มหนึ่งคือ Coinbase นะครับ เพราะ เพราะตอนนี้เหรียญมีมของฝั่งของ Coinbase ก็ ก็มีไวรัลขึ้นมาเยอะนะครับ มีชื่อเสียงขึ้นมาเยอะ แล้วก็ปั่นขึ้นมาเยอะด้วยนะครับ ก็เลือกกลุ่มนะครับ สัก สองสาม กลุ่มเอานะครับ หรือสักสองกลุ่มเนี่ยนะครับ เราก็กระจายเงินไปให้ดีแล้วกันนะ คุณจะอยู่ฝั่งไหนชอบฝั่งไหน ถ้าเกิดชอบ วี ไอ ก็ศึกษาแต่ละเหรียญเอาละกันนะครับ อยู่ที่เม็ดเงินคุณพอหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเม็ดเงินมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วโอ้รู้สึกเหนื่อยในการลงทุนทุกเหรียญก็ให้โฟกัสนะครับ Universe แต่แต่ละ Universe อ่ะ แบบที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ต้องไปทุกเหรียญทุกอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ เพราะว่าเหรียญน่ะ มันไม่ได้พุ่งไปแบบหมื่นเปอร์เซ็นต์แสนเปอร์เซ็นต์เนี่ย เหมือนตอนชิบะแล้วนะครับ ไปยากแล้ว แต่ผมว่ามีแต่ว่ายากขึ้นนะครับ ฉะนั้นหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะได้เห็นอยู่หรือเกือบแสนเปอร์เซ็นต์นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าชิบะนะครับ และเหรียญมีมจะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon แล้วผมมีกลุ่มนะครับ ก็คือ Mission New Moon วี ไอ พี กลุ่มชิบะเปเป้หรือเหรียญมีมอะไรต่างๆ ผมจะทิ้งสมัครไว้ใต้ลิงก์ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าเหรียญมีมจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ